กลับมาทวงบัลลังก์เมียหลวงลวงสังหารอีกครั้ง หลังจากธัญญ่า ธัญญาเรศ ออกมาเปิดศึกฉะกิ๊กสาวของสามี ที่เริ่มมาล้ำเส้น ส่งข้อความห่วงใยพ่อผ่านทางลูกสาว จนคุณแม่ของขึ้น เตรียมเอาเรื่อง พร้อมทั้งยื่นคำขาดถึงคุณสามีว่าต้องเลิกกับน้องคนนี้เด็ดขาด งานนี้ก็มีหลายคนที่คิดถึงตำนานของธัญญ่า ธัญญาเรศ และขุดตำนานของเมียหลวงของเธอ มาแชร์กันอีกครั้ง ซึ่งหนึ่งในวีรกรรมสุดแซ่บของเธอคนนี้ ก็คือการรับรางวัลการแสดงบนเวทีหนึ่ง จากบทบาทของนพนภา เมียหลวงในตำนานจากละครแรงเงานั่นเอง โดยหลังจากขึ้นรับรางวัล ธัญญ่าก็ได้กล่าวขอบคุณผู้มีส่วนร่วมในละครดังกล่าว ที่ทำให้ตนเข้าถึงบทนพนภาขนาดนี้ ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยการขอบคุณสามีว่า และคนสุดท้ายค่ะ ก็ต้องขอบคุณคุณสามีจริงๆค่ะ คุณสามีพี่เป็กเนี่ยทำให้ธัญญ่าเข้าถึงอารมณ์ของนพนภา และก็อารมณ์ของเมียหลวงจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ เรียกได้ว่าตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานอยู่ตลอดไปจริงๆ
กับนะคะ ที่เคี่ยวเข็นจนที่สามารถเข้าถึงนพนภาได้ขนาดนี้ และคนสุดท้ายค่ะก็ต้องขอบคุณคุณสามีจริง ๆ ค่ะ คุณสามีพี่เป็กเนี่ยทำให้ธัญญาเข้าถึงอารมณ์ของนพนภาและก็อารมณ์ของเมียหลวงจริงๆค่ะ